ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ เป็นวันที่ 3 ของการส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชชารามนะคะ ในท่านใดที่จะขอเลื่อนชั้นในหลักสูตรที่เรียนอยู่นะคะ ก็สามารถจะขอเลื่อนได้ค่ะ ก็จะมีหลักสูตรอริยปัญญาตรีและก็อริยปัญญาโทนะคะ สำหรับท่านที่จะขอจบหลักสูตรก็แจ้งในการที่มาส่งการบ้านในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะ ดิฉันดร.นิตยาพรนิดหน่อยน้อมพรฟ้าค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เป็นรองวิชาธิการบดีสถาบันวิชชารามค่ะ วันนี้ยินดีที่จะมารับการบ้านกับพี่น้องนะคะ ร่วมกับดร.ผุษดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่ดร.ผุษดีคงมาถึงนะคะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ระหว่างนี้โดยที่มีพี่แอดใจทางธรรมเป็นท่านแรกของการส่งการบ้านในวันนี้ค่ะ เชิญพี่แอดค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคุรุทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะ ชื่อธมกร พลสุวรรณนะคะ อายุ 63 ปีค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่2ค่ะ นะคะตอนนี้อาศัยอยู่ที่นนทบุรีค่ะ นะคะ วันนี้นะคะก็เป็น วันแรกนะคะที่หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนแผนนะคะ ได้มาส่งการบ้านนะคะแล้วก็ขอโอกาสแชร์สภาวธรรมช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกคิดถึงนะคะก็คิดถึงครูนะคะแล้วก็คิดถึง พี่น้องนะคะจิตอาสาทุกๆท่านนะคะพี่น้องที่เป็น นักเรียนนะคะวิชารามนะคะคิดถึงค่ะก็ว่าเอ๊ะนะคะเราเนี่ยไม่ได้ส่งการบ้านมา หลายรอบแล้วนะคะเวลาเจอ คุรุนิดหน่อยก็บอกหนูไม่ได้ส่งการบ้านเลยนะคะเพราะว่าพอเราเปิดมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเอ๊ะ มันช่องแปลกๆนะคะ ก็ที่ว่าได้ไปถามครูนะคะคุยกับครูว่าอ๋อช่วงนี้ก็ไม่ได้รับการบ้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็พอดี มีโอกาสได้เข้าไปนะคะเห็นนะคะในห้องอปริหารนะคะว่าโอ้เมื่อวานนี้มีพี่น้องส่งการบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเอ๊ะ โอ้ยเราต้องมาส่งเหอะอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้มาส่งแต่ในใจเราอะนะคะก็ได้นะคะ น้อมนำนะคะสิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนมานะคะทั้งด้าน ยาเม็ด8เม็ด9นะคะแล้วก็ยาเม็ดอื่นๆนะคะไปปฏิบัตินะคะแต่ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ แพทย์วิถีธรรมนะคะแล้วก็ขอบคุณ ท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ครูทุกๆท่านนะคะที่ได้มีโอกาสให้เปิดโรงเรียนของหนูรองรับไว้นะคะ เหมือนกับว่าเราไม่มีที่ไปโอ้แต่เรายังมีที่นั่นอยู่นะคะนะทุกๆวันแล้วก็จะเข้าไปพบ หมู่มิตรดีนะคะที่ห้องนั้นแล้วก็ จับกิเลสกันนะคะส่งกิเลสกันเป็นพันละวันเลยนะคะ <laughs> นะคะ ทุกๆสถานการณ์ค่ะก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นที่รองรับเลยนะคะเราก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ยัง ไม่ขาดสิ้นสักทีเดียวนะคะแล้วก็เราเองเราก็ยังมี ค่ายต่างๆนะคะที่รองรับนะคะที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้บำเพ็ญนะคะคือทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะ ไปอยู่ช่วยที่สวนนะคะเนี่ยอย่างเช่นพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องเดินทางไปสวนเก้านะคะแล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสดีเราก็มีความคิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปสวนอื่นๆบ้างนะคะเท่าที่โอกาสเราเอื้ออำนวยนะคะก็เป็นการบำเพ็ญเหมือนกันนะคะ ภาคโน้นบ้างภาคนี้บ้างนะคะตอนนี้เหมือนกับชีพจรลงเท้านะคะ สรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่ป้าแอนเนี่ยได้เข้ามาโรงเรียนเนี่ย โรงเรียน แพทย์วิถีธรรมนะคะ วิชชารามแล้วก็โรงเรียนของหนูเนี่ยทำให้ป้าแอนเนี่ยมีความ สุขเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็เราก็มีเป้าหมายในชีวิตนะคะแต่ก่อนนี้เราคิด เราเกษียณแล้วเราจะไปทำอะไรนะคะสำหรับตัวป้าแอนเองเนี่ยนะคะทำอะไรพ่อบ้านเขามีงานทำเขาก็ทำไปเนาะเขายังมีที่ไปใช่ไหมคะแต่ป้าแอนเนี่ยจะทำอะไรโอ้โหเป็นเหตุปัจจัยเลยนะป้าแอนมองถึงเรื่อง วิบากกรรมนะถ้าพูดถึงอ่ะนะคะว่าเนี่ยโอ้ นะคะนี่แหละวิบากดีอ่ะส่งเรามาเนี่ยมาจุดนี้นะว่าเราเนี่ยจะได้มีอะไรทำนะคะเป็นการเพิ่มพูนนะคะ ปัญญาให้กับเรานะคะแล้วก็เราก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องต่อๆไปนะคะคุณลุต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่แอด พี่แอดก็ภาคเพียรบำเพ็ญในทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็ พี่แอดเปลี่ยนไปเยอะจาก เริ่มเข้ามาจนถึงณปัจจุบันนะคะ ซึ่งเราก็ได้เห็นทั้งความคล่องแคล่วที่เพิ่มขึ้นนะคะ คือตัวจริงเมื่อก่อนเราก็จะไม่เจอกันหรอก แต่ว่าณปัจจุบันที่มองเห็นก็คือ ถ้าเจอตัวจะเห็นพี่แอดมีความ คล่องตัวด้วยนะคะ แล้วก็ ทางรูปก็เจริญขึ้นที่เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ความเพียรในการที่จะเข้าหาหมู่กลุ่ม อย่างกิจกรรมของโรงเรียนของหนูนะคะ ก็มีคำถามเหมือนกันค่ะว่า ตอนที่ มีการพูดถึงว่าโรงเรียนของหนูจะเป็นอยู่ในส่วนไหน กับสถาบันวิชชารามนะคะ โรงเรียนของหนูนี่เป็นกิจกรรมที่ เสมือนว่า เป็นกิจกรรมการรวมกลุ่มเป็นชมรมของถ้าเทียบกับสถานศึกษานะคะ มีชมรมหนึ่งที่ผู้ที่สนใจร่วมกันมาร่วมกันทำชมรมทำกิจกรรม เพราะว่าเราไม่ได้บังคับว่า ทุกคนต้องเข้ามาผ่านหลักสูตรนี้ หรือเข้าห้องเรียนนี้ไม่ได้บังคับเป็นความสมัครใจของผู้เรียนนะคะ ซึ่งผู้เรียนก็ใช้โอกาสนี้แหละในการมาลดละเลิกกิเลสตามความเพียรของแต่ละท่าน แล้วก็ตามฉันทะของแต่ละท่านด้วย ขณะเดียวกันก็ยังมี ได้รับความเมตตาเอื้อจากสมณะมาช่วยด้วยนะคะ แล้วก็มีครุหลัก แล้วก็มีสมณะมา ก็เป็นกิจกรรมที่พี่แอดบอกว่าไม่มีห้องส่งการบ้าน ที่ ทุกหลักสูตรได้มีโอกาสว่าจะต้องมาส่งการบ้านณที่นี้จึงจะเลื่อนชั้นได้เนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนภาคบังคับหรือว่าจะเลื่อนชั้นก็มาส่งการบ้าน แต่ว่าของ โรงเรียนของหนูไม่บังคับนะคะ ไม่บังคับเป็นความสมัครใจของผู้เรียนค่ะ ก็ยินดีที่พี่แอดก็มีทางเลือกได้ ต้องอนุโมทนากับ ทีมนะคะ แล้วก็หมู่กลุ่มที่มาร่วมกันบำเพ็ญ ซึ่งถ้ามีน้อยก็จะไม่ เหนี่ยวนำไม่คึกคักได้แบบนั้นใช่ไหมคะ พอมีหมู่มากๆนี่เราก็นี่แหละเราก็ขอบคุณหมู่นะคะ ขอบคุณหมู่ที่มารวมพลังกัน สำหรับการรับการบ้านของห้องที่เป็นสถาบันวิชชาราม ก็จะจัดสรรเวลาในอนาคตต่อไปเนี่ย ที่ช่วงที่ผ่านมามีช่วงจอฟ้าอยู่ช่วงหนึ่งก็ ด้วยภารกิจออนไซต์ภารกิจภายนอกที่ต้องเคลื่อนกับการทำกิจกรรมของพรรคสัมมาธิปไตยอยู่นะคะ แต่ณ เวลานี้เนี่ยเราจะบูรณาการกับค่ายออนไซต์นั่นแหละ เพราะเราเคลื่อนกับค่ายออนไซต์ขณะเดียวกัน ค่ายออนไลน์เนี่ยค่ายออนไลน์ในช่วงนั้นก็ไม่ได้ คือไม่ได้เข้มข้นที่จะมีเวลาสำหรับค่าย ออนไลน์ ทีนี้เราปรับได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราคิดว่าเราต้องบูรณาการทั้งสองอย่าง เพราะว่ายุคเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเนี่ยออนไลน์เป็นหลัก เพราะว่า onsite ไม่ได้มีข้อจำกัดใช่ไหมคะ ตอนนี้ onsite ก็ได้ออนไลน์ก็ได้เราก็ทำบูรณาการร่วมกันไป อย่างวันนี้นะคะ โปรแกรมของวันนี้ก็คือภาคเช้านี่ค่ะ ภาคเช้า ตั้งแต่เวลา
8 โมง
4:30 น.นี้เปิ
ออกตอนเช้า
ดห้องนี้ไม่ทราบเปิดไว้ตอนไหนนะคะ แต่ว่าส่งการบ้านนี้เราเริ่ม 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา จากนั้น 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาอาจารย์หมอเขียวบรรยายธรรมะพาพ้นทุกข์นะคะ แล้วก็ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้ป่วยที่มาเข้าค่ายนะคะ ของชาวค่ายที่สวนป่านาบุญ2นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้ร่วมรับฟังกันนะคะ ก็จะถ่ายทอดในช่องของซูมนี้ด้วย แล้วก็ ต่อจากที่ฟังอาจารย์บรรยายนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ 13 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกานี้จะเป็นรายการของการออกกำลังกาย ที่ทั้งสอนชาวค่ายแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยนะคะ ซึ่งก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ อยู่ในซูมของเราเรียนรู้ด้วยกันไปด้วย วันนี้จะสอนการกดจุด 8 จุด แล้วก็ แก้วิงเวียนบ้านหมุน การ กดจุดกู้ชีพ หรือว่ากดจุดฉุกเฉินด้วยนะคะ นอกจากการ กดจุดลมปราณตำแหน่งอื่นๆ ที่เราจะมาย้ำซ้ำทวนให้ชาวค่าย ก็ถือโอกาสเชิญชวนพวกเรามาซ้ำทวนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะได้นำไปใช้ในการที่เราจะได้ให้คำแนะนำกับพี่น้องที่มารับคำปรึกษา เพราะว่าท่านก็จะคาดหวังว่าเราทำเป็นทุกอย่างใช่ไหมคะ เวลาพี่น้องชาวค่ายมาปรึกษาเนี่ยค่ะ ซึ่งที่เราทำเป็นก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเราด้วย แล้วก็เอาไว้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยค่ะ เสร็จจากเรื่องของการออกกำลังกาย การกดจุดลมปราณแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็จะเป็น รายการพบกับอาจารย์หมอเขียวอีกรอบหนึ่งค่ะ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ เป็นรายการธรรมะพาพ้นทุกข์อีกรอบหนึ่งก็เป็น รอบรองสุดท้ายก่อนที่ วันสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้นะคะวันสุดท้ายอาจารย์ก็จะบรรยายร่วมกับตอบคำถามใช่ไหมคะบางทีอาจจะเริ่มตอบคำถามตั้งแต่วันนี้ไปก็ได้ค่ะพี่น้องก็จะได้ติดตาม รายการนะคะส่วนรายการสายด่วนนี้ต้องให้พิจารณากันว่า ก็เหลือเวลาประมาณถ้า 17 ถึง 18 เนี่ย 1 ชั่วโมงก็ทำได้นะคะถ้าพี่น้องรายการสายด่วน จะทำกิจกรรมต่อก็จะไปถึงประมาณ 18 นาฬิกาหรืออาจจะเลยเวลานั้นไปก็ได้เพื่อให้รายการสายด่วนที่บันทึกเทป สามารถนำไปออกอากาศได้ในวันถัดๆไปนะคะ ก็เป็นตารางที่แจ้งให้พี่น้องในห้องด้วยนะคะเพราะว่ามีเป้าหมายอยู่นะคะว่าพี่น้องที่อยู่ในห้องเราอาจจะสนใจที่จะติดตามรายการในซูมเราไปเรื่อยๆได้เราก็ส่งการบ้านกันถึง 10 นาฬิกาในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอโอกาสค่ะคุณรู้ทีนี้อปริหารนะคะเวลานี้จะตรงทุกวันหรือเปล่าคะ
อปริหานิยธรรมเหรอคะอปริหานิยธรรมปกติก็จะ 2 ทุ่ม
2 ทุ่มค่ะ
แต่บางวันก็อาจจะเลทไปตามภารกิจบ้าง หรือไม่ก็บางที อย่างเมื่อวานนี้ทางเวทีก็ 2 ทุ่มก็ยังไม่เสร็จอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะ บางทีก็มีประชุมอื่นด้วย มีประชุมอื่น ก็ ถ้าประชุมออนไซต์ อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เข้าซูมแต่ว่าก็จะมีประชุมตรงนี้ก็ทำให้ซูมล่าช้าได้เหมือนกันค่ะบางทีก็จะไม่ใช่ 2 ทุ่มตรงค่ะ ก็ดูเป็นครั้งๆไปค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
แต่จะมีทุกวันค่ะมีทุกวัน
ค่ะ
บริหานิยธรรม เพื่อสร้างความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมที่ท่านอาจารย์หมอเขียว ทราบว่านี่คือเครื่องมือแล้วก็พอปฏิบัตินี่ก็คือเครื่องมือที่จะพาพวกเรา อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกได้นะคะ ค่ะอนุโมทนาพี่แอดค่ะ
ค่ะสาธุค่ะคุณ
ค่ะต่อไป อาชยานะคะเชิญค่ะเชิญอาเอค่ะ อาจารย์เอนะคะเมื่อวานก็พบกันนะคะ
ค่ะคือรู้
วันนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ
ถึงวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ